สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ใน patch กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ อ่าพฤษภาคมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเนาะว่าใน patch กลางเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเมนู Play เนี่ยก็มีการเพิ่ม challenge ของคุกกี้ดราก้อนอ่าดราก้อนคุกกี้สับปะรดเพิ่มเข้ามานะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอ่าตอน patch ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะยังมีแค่ challenge ของอ่าดราก้อนแก้วมังกรนะครับ อันนี้คือเพิ่มเข้ามานะครับโอเค ส่วนอ่า challenge ของขนมปัง marble อันนี้ผมรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ้นสุดตัวกิจกรรมนะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ศึกมังกรสถานปัตตภีนะครับ อันนี้ก็เปิด chapter สองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเหมือนเช่นเคยเนาะก็เข้าไปเล่นรวบรวมเหรียญเพื่อปลดล็อกโหมด hard นะครับ อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเค chapter สองชื่อ chapter ว่าปลุกพลังมังกรทองนะครับ chapter ที่แล้วนี่เป็นปลุกพลังมังกรแดงนะครับ รอบนี้เป็นปลุกพลังมังกรทองนะครับ แล้วก็โหมดสนามแข่ง อันนี้จากที่ผมดูเนี่ยน่าจะยังไม่มีด่านใหม่ แต่ถ้าให้นับด่านที่สี่เนี่ย ด่านที่สี่รู้สึกน่าน่าจะมีด่านใหม่เพิ่มเข้ามาเนาะ พอดีผมยังเล่นไม่ได้ปลดล็อกอะครับ เพราะว่าด่านที่สี่เนี่ยจะต้องเล่นให้ถึง rank legend นะถึงจะปลดล็อกนะครับ แต่ถ้าเอานับเฉพาะด่านหนึ่งถึงสามเนี่ย อ่ายังคงเป็นด่านเดิมนะครับ ยังคงเป็นด่านเดิม เดี๋ยวอันนี้น่าจะต้องรอดู patch ต่อไปครับว่าด่านหนึ่งถึงสามเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าด่านที่หนึ่งเนี่ย ถ้าด่านที่หนึ่งยังคงเป็นด่านสรวงสวรรค์แห่งขนมหวานเนี่ย ก็ random set ที่ผมลงวันจันทร์เป็นทุกสัปดาห์อยู่แล้วเนี่ย ก็จะยังคงเล่นด่านนี้นะ เพราะว่าผมอิงด่านที่หนึ่งเป็นด่านหลักเนาะสำหรับ random set นะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดสนามแข่ง อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรละ ก็แชมเปี้ยนลีกอันนี้ก็ยังคงเป็นซีซั่นเดิมนะครับ เป็นซีซั่นรสชีสเค้กสามนะครับ อ่า team fight อันนี้ก็เพิ่มเพิ่มมาได้หลายวันแล้วสำหรับตัว team fight นะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับ คุกกี้ใน patch กลางเดือนอ่ากลางเดือนรอบนี้นะครับ ไม่มีคุกกี้ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็หลักๆ เท่าที่ผมเข้ามาดูในรายชื่อคุกกี้เนี่ย เห็นว่ามีคุกกี้ไดโนเสาร์กับดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแสดงว่าสองตัวนี้มีการ buff แน่เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองดูว่าคะแนนคะแนนจะเป็นยังไงเนาะนะครับสำหรับอ่าสองตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผมก็อัพเต็มไปนานละทั้งตัวคุกกี้แล้วก็ตัวแคนดี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็นานแล้วเนาะสำหรับตัวดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับ อ่าแล้วก็รวมถึงตัวเพชรด้วย โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ใน patch ปลายเดือน เอ้ยไม่ใช่ปลายเดือนขออภัย อ่ากลางเดือนพฤษภาเนี่ยก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็ อ่าน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็น อ่า นี่เลยเป็น challenge นะครับของดราก้อนคุกกี้สับปะรดนะครับ ก็มีการเพิ่ม challenge เข้ามานะครับ แล้วก็รวมถึง อ่า ศึกมังกรสถานปัตตภีอันนี้ก็มีการเปิด chapter สองนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นโหมดนี้กันสักหน่อยเนาะ มีภารกิจอะไรมั่งเอ่ย อ่ะเดี๋ยวทำภารกิจนี้เลย ก็คือภารกิจเนี้ยจะต้องใช้ดราก้อนสับปะรด นะครับ จะต้องใช้ดราก้อนคุกกี้สับปะรด มันก็จะมีภารกิจ อ่าทำลายสิ่งกีดขวาง ทำคะแนนสูงสุด แล้วก็ทำคะแนนรวมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน อ่า ใช้สมบัติอะไรดี ไม่รู้จะใช้อะไรเลยฮะ เอา เอาประมาณนี้แล้วกันครับ เอาประมาณนี้ ตัวเพชรผมยังแค่เลเวลหนึ่งเอง ยังไม่ได้ปั้นเลย เพราะว่า อ่า ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมเพิ่งปั้น ปั้นเพชรของดราก้อนแก้วมังกรเต็ม เนี่ยครับ เพิ่งอัพเต็มไม่กี่วัน นะฮะ ผมใช้เพชร ผมใช้เพชรแบบอัพ อัพไปเลยอะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาถึงคิวอัพตัวโล่มังกรทองแล้ว อันนี้จะเป็นเพชรของดราก้อนสับปะรด นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่อัพแล้วกันเนาะ ตอนนี้ถ้าถ้าผมจะเล่นก็ผมอาจจะเล่นตัว แก้วมังกรไปก่อนนะครับ แต่ตัวแคนดี้ก็ยังเลเวลหนึ่งนะ อันนี้ก็วัตถุดิบจะได้มาจากกิจกรรม ที่ผ่านมา ก็คือจะแจกฟรี จะแจกฟรีหนึ่งเวลนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะต้องรอ รอแลกในร้านค้าศูนย์อัญมณีครับ ตอนนี้มีหรือยังเอ่ย ใน patch กลางเดือน อ่า ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา เพราะว่าล่าสุดยังเป็นไซริทอลอยู่นะฮะ โอเคยังไม่มานะครับสำหรับ อ่าวัตถุดิบของ candy ของดราก้อนทั้งสองตัว นะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องอันนั้นเนาะ สืบมังกรสถานปัตตภี อันนี้มันจะมีภารกิจอ๋อเราต้องพบคุกกี้ไดโนเสาร์เพราะฉะนั้นอย่าลืมติ๊กถูกตรงคำว่าเริ่มจากที่ล้มก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไปไม่ถึงตัว คุกกี้ไดโนเสาร์ นะครับ โอเคเริ่ม โอ้ความสามารถใหม่อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดดราก้อนสับปะรดเนี่ยตอนความสามารถเดิมคือเราต้องกดปุ่มสไลด์รัวๆใช่ปะ ตอนความสามารถเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือเหมือนจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องกดอะไรเลยเนาะเราไม่ต้องกดอะไร เราแค่ควบคุมทิศทาง ของคุกกี้ก็พอครับ เนี่ยครับ ปกติอาจะต้องกดสไลด์รัวๆเนาะ โอเคได้ไปหลายภารกิจละ สิบสี่สิบเจ็ด mission อ่าไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงคุกกี้ไดโนเสาร์ครับ แต่น่าอ่าน่าจะใกล้ถึงละ เนี่ยครับเราเราต้องพบคุกกี้ไดโนเสาร์นะ อันนี้ยังไม่ถึง นี่ไงเจอละ อ่ะ อันนี้ก็เล่นต่อนะ เล่นให้คุกกี้เลือดหมดไปเลย อันนี้ก็จะได้ทำภารกิจไปในตัวเนาะ เดี๋ยวหลังจากจบตานี้เดี๋ยวผมจะขอลองไปเล่น สองคุกกี้ที่เป็นดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์กับ อ่า อีกตัวหนึ่ง เพื่อ test ดูคะแนนนะครับว่า อ่า เป็นยังไงเนาะ เพราะว่า ผมยังไม่ได้เล่นตอนก่อนที่จะ buff อะครับ เพราะว่าผมไม่ทราบว่าเออ patch เนี้ยจะมีการอัพ เขาเรียกอะไรอะ buff สองตัวเนี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู อ่า อันนี้น่าจะวนด่านละ อ่า ผมจำจุดนี้ได้ ว่าเคยผ่านมาแล้ว ถ้าจะหยิบดราก้อนสองตัวนี้มาทำคะแนนจริง ผมน่าจะต้องรอให้ปั้นให้สองตัวเนี้ย candy level เต็มเลยครับ เพราะว่าถ้า candy เวลน้อยเนี่ย คะแนนยังไงน่าจะทำคะแนนได้น้อยมากครับ ถ้าเอาไปแข่งชิงถ้วยก็อาจ <laughs> อาจจะโดนลบถ้วยก็ได้ฮะ อาจจะต้องรอปั้นให้ปั้นให้เลเวลเต็ม อ่า mission หมดละ stage ที่หนึ่งพัน อ่า นี่ก็เข้า stage สองละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า อีเวนต์ศึกมังกรสถานปัตตภีใน chapter สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสองคุกกี้ ตัวที่ อ่า มีการ buff นะครับ ก็คือไดโนเสาร์กับ อ่า ดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากไดโนเสาร์ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเรารับรางวัลนี้ก่อน อ่า รางวัลอันแรก อ่า จากอีเวนต์ศึกมังกรสถานปัตตภีใน chapter ที่หนึ่งนะฮะ ผมทำไปได้ top สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ได้ฉายา อ่า ตอนแรกที่ผมทำคลิปลง ทำคะแนนใน chapter หนึ่งตอนนั้นผมทำไปได้ top ประมาณ top เก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนาะ อันนี้ผมลองเล่นใหม่ ก็คือทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับ ได้ top หกจุดเก้าหนึ่งนะฮะ ก็คือผมเข้าไปเล่นใหม่ครับ เผื่อเผื่อได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับ ผู้ยืมพลังแห่งแห่งไฟ เดี๋ยวอีเวนต์นั้นหมดหรือยังนะ ผมจะยังไม่ติดตั้งนะ เพราะว่าผมต้องทำอีเวนต์นี้ก่อนอะ ก็คือกิจกรรมสุ่มหีบอัญมณีไข่มังกรเนี่ย ก็คือเราต้องติดตั้งฉายา คุกกี้รันเนอร์ผู้ปลุกมังกร เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำภารกิจไม่ผ่านนะฮะ ผมจะต้องใช้ฉายานี้ไปก่อนนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูสองคุกกี้ตัวนี้กันนะ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มจาก ไดโนเสาร์ก่อนแล้วกันเนาะ สมบัติ เดี๋ยวผมถอดออกเหลือเครื่องยนต์แล้วกัน ให้เหลือชิ้นหนึ่ง อ่า ด่านที่ผมจะลองเอาเป็น อ่า พื้นที่จัดส่งพิซซ่าแล้วกัน โอ้โห แป๊บหนึ่งเก้าสิบ เก้าสิบกว่าล้านแล้วครับ โอ้ถือว่าเร็วนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็ลองเข้ามาดูของ คุกกี้ไดโนเสาร์นะครับอ่ะยังเหลืออีกตัวหนึ่งเป็นดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จับคู่กับเพจเลเจนด์เลยก็คือของ อ่าชื่อว่า มังกรเกตอ่าเกล็ดบัว นะครับ อ่าด่านเดิมนะครับ อันนี้ก็เปิดมาประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเซตอันดับ top ดูว่าจะมีใครใช้ตัวนี้หรือเปล่านะสำหรับตัวดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ อ่ะประมาณนี้ละกันเนาะนะครับอ่ะโอเค อ่ะก็ได้ลองหมดแล้วนะครับทั้งดูคะแนนของดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์กับคุกกี้ไดโนเสาร์นะครับแล้วก็รวมถึงเล่นโหมดศึกมังกรสถานปฐพีไปนิดนึงนะครับเล่นจบไป stage หนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ stage ที่สองแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับอัปเดตกลางเดือนพฤษภาคมก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงเนาะก่อนจบคลิปนะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาเลยเนี่ยก็จะมี challenge ของ อ่าดราก้อนคุกกี้สับปะรดที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ ศึกมังกรสถานปัตตภีก็เปิด chapter สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะหลักๆก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกอันนึงผมลืมไปได้ไงเนี่ย ก็มีการเพิ่ม skin มาให้สุ่มเพิ่มนะครับเป็น skin ของดราก้อนแก้วมังกรกับ อ่าดราก้อน อ่าสับปะรดมีสองตัวเลยซึ่งจะเป็น skin ระดับ Legendary นะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปสุ่ม skin เดือนพฤษภาคมประจำเดือนนี้ครับเดี๋ยวผมน่าจะ น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยแต่เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวบอก spoil ไว้นิดนึงเนาะนะครับ อ่า skin ที่ผมจะสุ่มจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมบอกไปเลยแล้วกันเนาะในคลิปนี้ ที่ผมจะสุ่มจริงๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์กับหมาล่าน่าน่าจะเป็นสองตัวนี้ครับส่วนถ้าเป็น legend เนี่ยผมน่าจะไม่สุ่มเพราะว่า ผมรู้สึกว่า น่าจะโอกาสที่จะได้น่าน่าจะน้อยนะ <laughs> น่าจะน้อยผมว่าถ้าเป็น skin legend ผมน่าจะแลกไปเลยครับเพราะว่าผมมีผลึกสายรุ้งพออยู่เดี๋ยวผมจะแลกสักตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามเนาะแต่ที่ผมจะสุ่มจริงๆเลยเนี่ยก็คือ ไดโนเสาร์กับหมาล่า รออ่าเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับโอเค แต่ถ้าเป็นตัว legend เนี่ยผมน่าผมน่าจะแลกไปเลยครับน่าน่าจะไม่สุ่มนะครับโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าคลิปในวันนี้นะครับสำหรับอ่า patch อัปเดตกลางเดือนพฤษภาคมก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณ อ่าเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาอ่ารับชมในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝาก อ่ากดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมชมคลิปสุ่ม skin เดือนพฤษภาคมได้นะครับในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้กลับมา อ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ